แต้ว ณฐพร ร่วมเฟรมกับพ่อแม่ไฮโซณัย การันตีชัดๆ รักนี้มีแต่ไฟเขียว แต้ว ณฐพร แชะภาพร่วมเฟรมพ่อแม่ไฮโซณัย ประไนพรประภา พร้อมหน้า รักนี้หวานชื่น ครอบครัวไฟเขียว กำลัง in love สุดๆ จนแฟนคลับพากันแซวกันกระหน่ำ สำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพร หลังจากที่เปิดตัวคบหาดูใจกับไฮโซณัยอย่างเป็นทางการ ทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้ได้ชมกันเพียบ แถมครอบครัวของทั้งสองฝ่ายยังไฟเขียว จนแฟนๆ พากันเชียร์ให้มีข่าวดีเร็วๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ก็ได้มีภาพของแต้ว ณฐพร แชะภาพร่วมเฟรมสุดน่ารัก กับคุณพ่อคุณแม่ของไฮโซณัย แบบพร้อมหน้า หลังควงคู่ไปร่วมงานแต่งงานญาติของฝ่ายชาย งานนี้ก็เผยให้เห็นรอยยิ้มสุดหวานชื่น ก็ยิ่งการันตีได้เลยว่ารักครั้งนี้ ครอบครัวให้ไฟเขียวผ่านตลอด